สวัสดีครับคือรายการเสือใหญ่ไอทีนิวนะครับประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ในรอบของเที่ยงคืนนะครับ คืนนี้อาจจะมา delay นิดนึงนะครับ ข่าวก็เยอะแน่นเลยทีเดียวเกือบเจ็ดสิบข่าวนะ มาแล้ววันนรกแตก ข่าวแรกนะครับ พบโตชิบะโน้ตบุ๊กและโปรโมชั่นสินค้านะครับที่งาน Commart Next Gen สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งงาน Commart จะหมดวันที่ สิบ มิถุนายนนี้แล้ว วันนี้ก็วันที่ เก้า แล้วครับเหลืออีกสองวันวันนี้ก็คือเช้านี้กับพรุ่งนี้ท่านเองตามมาด้วย เอช ที ซี เปิดสมาร์ทโฟนอีกสองซิมครั้งแรกในยุโรปนะครับ ชื่อ เอช ที ซี Desert V นะครับ ตามมาด้วย เนแท็บ นะครับ เปิดตัว Storage รุ่นใหม่นะครับ เอฟ เอ เอส สองสองศูนย์ นะครับ มาพร้อมเทคโนโลยี Flash Pool นะครับ สองสองสองศูนย์ เนาะ แล้วก็ Twitter เปลี่ยนโลโก้ที่เราคุยเมื่อเทปก่อนนะครับ ตามมาด้วยเรื่องของ Mob Test นะครับ สาเหตุบางประเด็นทำไมแอป Facebook บน iOS ทำงานไม่ค่อยดีนักนะครับ ก็เจ้าของ Mob Test นะครับเกี่ยวกับการทดสอบแอปบนมือถือได้โพสต์เกี่ยวกับการทำงานของแอป Facebook บน iOS นะครับ ว่าอะไรที่ทำให้แอปตัวนี้ค่อนข้างแย่กับปัญหาในเรื่องของความเร็วและการโหลดเนื้อหานะครับ ก็ก็สรุปมาเรื่องของเอ่อบอกว่าแอปตัวนี้มีเรตติ้งเฉลี่ยเพียง สอง ดาวจาก ห้า ดาวนะครับ ใน iTunes ของอเมริกา ซึ่งให้เห็นว่าแอป Social Network ตัวนี้ทำให้ประสบการณ์ในการใช้งานไม่ดีนักกับผู้ใช้ ซึ่งปัญหาใหญ่ก็คือแอปทำงานช้า ข้อมูลนำเสนอขัดแย้งกันนะครับ แล้วก็ตัวแอปทำงานช้ากว่าเวอร์ชันใน mobile นะครับ คือ เอ็ม ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วก็บั๊กนี่เยอะมาก แล้วก็ เอช ที ซี One V นะครับ โฉมใหม่พร้อมออกวางจำหน่ายผ่านทาง Virgin Mobile ในสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวอยู่ตัวยาวๆแปลกๆนะ เป็น Android Ice Cream Sandwich สี่จุดศูนย์ นะครับ จอ สี่ร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย หน้าจอกว้าง สามจุดเจ็ด นิ้วเท่ากับ iPhone หน่วยความจำ สี่ กิก แบต หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ซี พี ยู หนึ่ง กิก Single Core แรม ห้าร้อยสิบสอง เท่านั้นเอง ตัวแบบพอมีพอใช้สเปคเหมือนกับ Galaxy เอส วัน นะครับ ตามมาด้วย เอ่อ อ๋อ ไม่ใช่ เอส วัน Galaxy S ตัวแรกตามมาด้วยข่าวต่อมานะครับ Apple ยอมจ่ายเสียค่าปรับ สองจุดสองห้า ล้านดอลลาร์นะครับ ในออสเตรเลียนะครับ หลังกรณีโฆษณาเรื่อง iPad สี่จี นะครับ ประเทศเขาไม่มีนั้นไปบอกว่ามี สี่จี ตามมาด้วยกระจกนะครับ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่กระจก Tactus นะครับ เทคโนโลยีเผยจอต้นแบบเอ่อ อะไรอะ Sharp Shifting Screen ว่าที่เทคโนโลยีแห่งอนาคตนะครับ ก็คือเป็นทัชสกรีนที่แบบว่ามีรอยบุ๋มขึ้นมานะครับ แล้วก็หลุดแล้วชิ้นส่วนชิ้นแรกกับ iPad mini นะครับ แต่มันก็ยังดูใหญ่อยู่นะ ผมในความรู้สึกผม มันต้องมีตัวเปรียบเทียบอ่ะ เขาน่าจะเอา iPad อีกตัวมาเปรียบเทียบกัน ข่าวต่อมายอดส่ง Twitter ทะลุ สี่ร้อย ล้านข้อความต่อวันแล้วนะครับ แล้วก็สมาชิกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคนทั่วโลก แล้วก็ Angry Birds Space ยอดดาวน์โหลดถล่มทลายถึง หนึ่งร้อย ล้านโหลดแล้วนะครับ ในเพียง เจ็ดสิบหก วันเท่านั้น แล้วก็ยุทธศาสตร์ Big Data นะครับ แล้วก็ Enterprise Storage ของ Dell โอ้ยาวเหยียด ตามมาด้วย สถาบันวิจัยและพัฒนา อี ที เอส ไอ นะครับ เผยนาโนซิมนะครับ ที่มีขนาดเล็กกว่าไมโครซิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนาโนซิมเนี่ยจะใส่เข้าไปใน iPhone ห้า นะครับ แล้วก็เมื่อคู่แข่ง New iPad กลับกลายเป็น iPad สอง เสียเองนะครับ เพราะตอนนี้ iPad สอง ราคาถูกกว่า แล้วก็ยอดขายก็กำลังไปได้สวย เล่นมา Kickstand แบตเตอรี่ สองจุดศูนย์ แท่นชาร์จแบตเตอรี่แบบตั้งโต๊ะง่ายต่อการพกพานะครับ เสียดายไม่มีรูป แบต สองพัน มิลลิแอมป์รับประกัน หนึ่ง ปี วางขายใน ไอ ซี โอ iBeat U Store ร้าน Loft แล้วก็ Teddy Day นะครับ Green Peace ทู Samsung ปิดพารากอนฮอลล์เปิด Galaxy เอส สาม สมาร์ทโฟนที่ทั่วโลกรอคอย ตามมาด้วยแอปฟรีเกมล็อบนะครับ ส่งเรียวฟุตบอล สองพันสิบสอง เวอร์ชันใหม่ ต้อนรับยูโร สองพันสิบสอง ดาวน์โหลดฟรีทั้งบน iPhone iPad แล้วก็ Android แล้วนะครับ ผลชี้โฆษณาบน Facebook อาจไม่ได้ผลนะครับ โอ้ ใครลงโฆษณาบน Facebook นี่ระวังไว้นะครับ อาจจะไม่แค่เผลอคลิกแต่ไม่ได้กดไลค์อะไรยังไงก็ต้องระวัง Intel โชว์เครื่องชาร์จมือถือไร้สายนะครับ Wireless Charging ผ่าน Ultrabook นะครับ ทำไมวางชิ้นซะขนาดนั้น แล้วก็ Sony ประกาศลดราคา Xperia Neo V นะครับ เหลือเพียง แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Neo V รู้สึกว่าจะเป็นตัวของ ปีที่แล้วเขายังเป็น Sony Ericsson อยู่เลย ตามมาด้วยตัวหลุดนะครับ iOS หก Beta นะครับ รหัส หนึ่งศูนย์ บี สองสี่ นะครับ และตัวที่เห็นนี่คือ iPod Touch ตัวใหม่นะครับ เขาบอกว่าจะมี Siri แล้วก็ ในบน iPod Touch สามารถเลือกบอกเปอร์เซ็นต์ให้ในการในการใช้งานแบตเตอรี่ได้ มีการนำ App Store และ iTunes มารวมกันเป็นฟีเจอร์เดียวที่ชื่อว่า iStore แล้วก็เพิ่มใช้งานแปลภาษาในด้านของ Dictionary App นะครับ ในส่วนของแผนที่ Map เป็นการยกเลิกใช้ Google Map แล้วก็ไม่มีการใช้ฟังก์ชันในการนำทางด้วย ด้วยเสียงนะครับ แต่เพิ่ม เพิ่มปุ่มซูมเข้าไปในเพื่อความสะดวกในการใช้งานขณะขับรถ แล้วก็ Multitasking นะครับ สามารถปรับใช้งานในแนวนอน แล้วก็สามารถปิดแอปพลิเคชันต่างๆในแนวแนวนอนได้ด้วย ปรับประสิทธิภาพในการทำงานในส่วนของ Spotlight นะครับ แล้วก็ ค้นหาข้อมูลต่างๆให้มีประสิทธิภาพ อัจฉริยะยิ่งขึ้น เช่นการค้นหาข้อมูลในการคิดคำนวณตัวเลขต่างๆ เมื่อใส่ข้อมูลเข้าไป ระบบจะคำนวณคำตอบให้ขึ้นมาในส่วนของแอปเครื่องคิดเลขได้ทันที อย่างไรก็ตามฟังดูเหมือนว่า iOS หก Beta ที่อ้างอิงนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหน้า ยู ไอ ไปมากเหมือนเดิมเท่าไหร่จากเดิมเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้เนื่องจากข้อมูลแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือของข้อมูลในคลิปหลุดออกมา ข่าวลือยังไม่ได้ยืนยันว่า ออกมาจากทาง Apple นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องรอวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ สองวันเองรอหน่อยรอหน่อย ตามมาด้วยสุดสัปดาห์นี้อย่าลืมแวะบูธจิ๊บนะครับในงาน Commart Next Gen นะครับเขามีของที่ระลึกมากมายในงานนะครับคาดว่าคงขายแหละ ตามมาด้วย Lenovo IdeaPad วาย ห้าแปดศูนย์ โน้ตบุ๊กพร้อมพลังการประมวลผลแรงสุดขั้วนะครับ ผมเห็นนี้ในเว็บไซต์เอ่อ เอ่อ Notebook Spec นะครับ ลองเข้าแวะเข้าไปดู Notebook Spec ลอง search Google ผมไม่แน่ใจ .com หรือเปล่านะเขาจะมีตัวสเปค Lenovo IdeaPad วาย ห้าแปดศูนย์ ตัวนี้ได้รับโหวตสูงอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยอยู่นะครับ ตามมาด้วย Motorola เปิดตัว Motorola Moto Smart Moto Moto Smart Dual SIM แล้วก็ Motorola เอ็กซ์ ที เจ็ดหกศูนย์ นะครับ สเปคก็เป็น ซี พี ยู Dual Core หนึ่งกิกกล้อง แปด ล้านนะครับ น่าสนใจทีเดียว ราคาอาจจะสูงนิดนึง ตามติดกับบนยูโรต่อมา หนึ่ง สอง แอปนะครับ ดังยูโร สองพันสิบสอง และยูโร สองพันสิบสอง Live นะครับ ซี เอ ผนึก ขยายฐานลูกค้านะครับ ตลาด ไอ ที ทั้งในไทยแล้วก็ระดับภูมิภาคนะครับ ซี เอ ที่บริษัทอะไร ซี เอ Solution บริษัทภายในเครือกลุ่มของ G-Able บริษัทพาร์ทเนอร์ตัวแทนจำหน่ายประเทศไทย งง ดูกันชัดๆทดสอบประสิทธิภาพระบายความร้อนชิป Qualcomm Snapdragon เอส สี่ ด้วยเนยนะครับอ๋อที่เคยให้ดูไปแล้ว ตามมาด้วย Samsung จี ที บี เก้าหนึ่งสองศูนย์ นะครับ สมาร์ทโฟนดีไซน์ฝาพับจอสัมผัสสองจอนะครับ โอ้ น่าสนใจ แต่จากฝาพับหายไปนานนะครับ กล้องกล้องหลัง ห้า ล้าน กล้องหน้า หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับ รองรับถ่ายภาพทันที แล้วก็ ซี พี ยู เอ จอเป็น Super AMOLED Capacitive Touch Screen ด้วยนะครับ ความละเอียดจอ สี่แปดศูนย์คูณแปดร้อย นะครับ กว้าง สามจุดห้า นิ้ว โอ้แสดงว่าเท่า iPhone เป็น iPhone มีฝาพับเลยเนี่ย ซี พี ยู เป็น Dual Core หนึ่งจุดสอง กิกนะครับ หรือ หนึ่งจุดห้า แสดงกราฟิก แรม หนึ่ง กิกนะครับ หน่วยความจำภายใน สิบหก กิก โอ้จัดเต็มทีเดียว Wi-Fi Bluetooth สาม จี แล้วก็มี จี พี เอส นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะวางจำหน่ายใน China Unicom ในประเทศจีน ตัวนี้จีนก็รวยนะครับ Samsung ก็เลยไปขายในจีน แต่ถ้าขายในจีนก็จบเหประเทศอื่นใช้ไม่ได้ เพราะว่าคลื่นไม่เหมือนกัน ข่าวต่อมา Auto Auto Skin นะครับ Protection from ยู เอส เอ ชุดฟิล์มกันรอยหน้า จอหลังสมาร์ทโฟน แล้วก็แท็บเล็ตนะครับ ตัวนี้เอ่อ เขาบอกว่าฟิล์มป้องกันหน้าจอแล้วก็พื้นผิวด้านหลังนะครับ ระดับพรีเมียมสำหรับ Galaxy เอส สาม แล้วก็ The New iPad นะครับป้องกันในทุกจุดบนหน้าจอแล้วก็ด้านหลัง กันรอยขูดขีด รอยนิ้วมือ ข่าวต่อมา iOS และของ Apple เป็นอันดับหนึ่งทิ้งห่าง Android นะครับ นักพัฒนายังคงให้ความสนใจในตัวนี้อยู่หมายถึงนักพัฒนาเนี่ยสนใจเรื่องของ iOS มากกว่า Android นะครับมันก็จริงอยู่แหละ มันทำเงินได้เยอะกว่านี้ ตามมาด้วยซื้ออาม่าแถมฟรีเสื้อยืดตัวเดียวในโลกนะครับ แล้วก็ Orange วางจำหน่าย Orange San Diego นะครับ สมาร์ทโฟน Android ขุมพลัง Intel Medfield ในอเมริกา ไม่ใช่เมืองไทยนะ Orange Orange เมืองไทยไม่มีแล้วนะครับ กลายเป็น TrueMove ไปแล้ว แล้วก็ Apple ฟ้อง Samsung ละเมิดสิทธิบัตรอีกรอบหวังห้ามจำหน่าย Galaxy เอส สาม ในอเมริกา แล้วก็ Neolution นะครับ และ Neolution Esport เตรียมเปิดตัว brand Ambassador คนใหม่นะครับ เอ๊ะ อันนี้ วี อาร์ โซนี่มาทำอะไร เปิดตัวแบรนด์เอ่อ brand Ambassador คนใหม่ในต้นสังกัดนั้นคือทับทิมมาริกานะครับ รู้จักกันดีในชื่อของทับทิม วี อาร์ โซ หรือทับทิม วี อาร์ โซ พิธีกรสาวสวยน่ารักจากรายการ วี อาร์ โซ โดยสาวก Neolution นะครับ ได้ช่วยกันสร้างสีสันสโมสร Neo อี เอส นะครับ ของพวกเขาด้วยวงการ e-sport ในประเทศไทยได้ดีทีเดียว ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ neolution group dot com slash th slash new slash detail dot php อะไรเอ่ย new ไอ ดี เท่ากับ สามเก้าสี่ เอ็น ที ที Docomo เตรียมจำหน่าย เอส เอช ศูนย์ หก ดี เอ็น อี อาร์ วี นะครับ หรือ Nerd นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษจากการ์ตูนเรื่อง Evangelion แล้วก็ ไอ ที ยู เตรียมเก็บภาษีบริการออนไลน์ที่ใช้แบนด์วิดท์สูงอย่าง Facebook และ Netflix นะครับ แล้วก็นี้เห็นเล่นอย่างนี้ก็แน่นอน Canon เปิดตัว อี โอ เอส หกห้าศูนย์ ดี นะครับ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ จอสัมผัส พร้อมเลนส์ใหม่ สอง รุ่นนะครับ support วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี ซะด้วย ถ่ายภาพต่อเนื่อง ห้า ภาพต่อวินาที ไม่รู้จะสู้กับพวก iPhone iPad ได้ไหม ตามมาด้วยงาน Computex นะครับ Lenovo Show Tablet ThinkPad Run Windows แปด นะครับ มีเกม Cut the Rope ด้วย แล้วก็ แซด ที อี เอฟ ที วี Phone นะครับ นางแบบหน้าใหม่บนเวที Catwalk Windows Phone มีแอปทะลุแสนแอปนะครับ บน Marketplace เรียบร้อยแล้ว อันนี้เคยเสนอไปแล้ว แล้วก็ศาลสั่ง Oracle จ่ายค่าทนายให้ Google สามแสน ดอลลาร์นะครับ เอาไปเอามาการจ่ายครั้งนี้เอ้ครั้งแรกในคดีระหว่าง Oracle กับ Google ครับเป็นฝ่าย Oracle ที่ต้องเสียค่าในเอ่อค่าทนายให้ Google ก่อนแล้ว สามแสน ดอลลาร์ โอ้ แพงกว่าค่าโดนฟ้องตั้งแสนห้าเนี่ย Chrome Metro สำหรับ Windows แปด ออกรุ่นทดสอบแล้วนะครับ โอ้ สวยงาม แล้วก็โนเกียส่งเอ่อส่งแอป The Dark Knight Rises นะครับ ภาคต่อภาพยนตร์ชื่อดังลงสมาร์ทโฟน Lumia ให้เอาเอาใจแบทแมนนะครับ ผมไม่ชอบแบทแมน ผมชอบสไปเดอร์แมน <laughs> Microsoft Show Office สองพันสิบ นะครับ บน Windows Store นะครับ โดย Windows Store ร้านขายแอปบน Windows แปด จะมีแอปเฉพาะ Metro เท่านั้นนะครับ ล่าสุด Microsoft เพิ่มแอป Desktop ลงไปก็คือ Windows Store เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แอปแรกที่เอ่อที่มีก็คือ Office สองพันสิบ นั่นเอง อย่างไรก็ตาม Office สองพันสิบ บน Windows Store นะครับ เป็นแค่ หน้าแสดงข้อมูลแอปเท่านั้น เราไม่สามารถกดปุ่มเพื่อซื้อติดตั้ง Office สองพันสิบ ได้นะครับ คงต้องรอปรับปรุง ตามมาด้วยโค Canonical นะครับ ประกาศจับมือกับ Microsoft พัฒนา Ubuntu เวอร์ชัน ASUS นะครับ หลังจาก Windows ASUS รองรับ Virtual Machine นะครับ รวม Linux นะครับ ทางบริษัท Canonical นะครับ ก็ประกาศว่าบริษัทจะ ลงทุนด้านคอมพิวเตอร์บนกลุ่มเมฆมานานแล้วนะครับ โดยพัฒนา Ubuntu ให้รองรับเซิร์ฟเวอร์เสมือนนะครับ หรือ IaaS หลายยี่ห้อเช่น Open OpenStack เอ่อ Yuga Lightus แล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ ตามด้วยวิดีโอ demo Unreal Engine สี่ นะครับ มาแล้วเราเข้าไปดูกันนะครับ แล้วก็มีนี่ Toshiba โน้ตบุ๊กตัวใหม่นะครับ ทรงนี้เหมือน เหมือน iPhone รุ่นแรกมาก Computex นะครับ Toshiba โชว์ต้นแบบฮาร์ดแวร์ รัน Windows แปด นะครับ แต่ที่เขาเรียกฮาร์ดแวร์ก็เพราะว่ายังไม่รู้มันคือโน้ตบุ๊กหรือมันเป็นแท็บเล็ตหรือจะเป็นอะไรกันแน่ เขาบอกตัวนี้สามารถถอดแท็บเล็ตกับคีย์บอร์ดได้คล้าย Eee Pad Transformer Prime นะครับของค่าย ASUS แล้วก็ Flurry นะครับเผยผล นักวิเคราะห์พัฒนาเออนักนักพัฒนายัง happy กับ iOS มากกว่า Android ตามด้วย Adult Swim นะครับ ส่งสุดยอดเกม puzzle ฆ่าเวลา Monster เอ ที อี My Condo นะครับ ลง Android สนทนา ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ แล้วก็หลุดฝาหลัง iPad Nano นะครับ หรือ iPad mini ที่มีขนาดเพียง เจ็ด นิ้วเท่านั้น เอ เอ็ม ดี ตามกระแสทดสอบคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กด้วย Livebox นะครับ หลังจากที่มีแฟลชไดรฟ์ที่เป็น รัน Android ได้แล้ว แล้วก็ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นะครับ Miata เทา อะไรอะ Touring ที อาร์ เอช ที คืออะไร รถ Mazda ใหม่แล้วกันนะ วางกันดีกว่า ตามมาด้วยข่าว Google Earth ทรี ดี นะครับโลดแล่นบนโลกด้วยมุมมอง Bird Eye View เสมือนจริงยิ่งกว่าที่ไหนนะครับ โอ้ น่าสนใจจริงๆ แล้วก็ Transfer Voice Mail นะครับ to your computer แล้วก็รายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เสนอเรื่องเรื่องอะไรเนี่ย How to get job เอ็ม เอ็น ซี Award Interforgin เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูในเทปกันแล้วกันนะ ตามมาด้วยเทปอีกเทปหนึ่งเรื่องของ หก มิถุนายนวันทดสอบ ไอ พี วี สี่ สู่ ไอ พี วี หก นะครับ รับมือ ไอ พี address หมดโลก แล้วก็ปรับการดาราศาสตร์แห่งศตวรรษดาวศุกร์ผ่านดวงอาทิตย์นะครับ หก มิถุนาแล้วก็ วิธีชมอย่างปลอดภัย พวกมันเลยมานานแล้วนี่พอแต่ข่าวเสนอวันที่ ห้า ถ้าฟังวันนั้นก็คงทัน ตามด้วย CNET ที วี นะครับ จาก Top สิบ Tablet นะครับ เออเห็นแบบแบบอันดับ สี่ เป็น Sony Tablet S นะครับ ติดโผเขาด้วยอันดับหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นกับ The New iPad แล้วมั้งนะ ทั้งหมดนี้คือรายการเสือใหญ่ไอทีนิวในรอบของเที่ยงคืนนะครับกลางวันอาจจะมีข่าวอัปเดตน้อยนิดนึงนะเพราะผมเล่นอ่านไปหมดแล้ว ผมเล่นมาอ่านทีก็ตีห้าแล้วอะ ยังไงขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเทปย้อนหลังผ่านเว็บไซต์ ที วี ดอท สี่ ที เค ดอท คอม นะครับ แล้วก็สามารถกดไลค์ได้ที่เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช หกสี่ ที เค ที วี นะครับ กด Subscribe ได้ที่เว็บไซต์ ยูทูบ ดอท คอม สแลช หกสี่ ที เค ที วี นะครับ แล้วก็หากมีติชมก็คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ผมจะพยายามโปรโมทรายการ แล้วก็พยายามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ใครเจออะไรไม่ดีก็คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณมากที่ตามชมกัน แล้วก็อย่าลืมติดตามชมเทปเสือใหญ่ทีนิวใน สิบสอง ชั่วโมงถัดไปนะครับ ในเทปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ